มาเยี่ยมเบิง มาเยี่ยมเบิง สถานที่เก่าทุกคน มองที่ พวกเราเคยมานั่งเบิงอันนี้สนามบินหลวงพระบางโอ้ยเบิ่งแม่ เบิ่งนี่ทุกคน นี่นะ มองที่พวกเราเคยอยู่ มองที่พวกเราเคยอยู่ แต่ว่ายนต์บ่ลงเว้ยเอาแต่ว่ามัน มันคือตัวนี้คือต่ำลงว่ะ เออเขาเจ้าถางหญ้าใหม่มันมีคลองเหมืองอยู่หั่น ท่านผู้ชมตัวนั้นคือโรงเก็บของเรือบิน มีหนึ่งมีสองมีสามโอ้น่าจะเป็นโรงเก็บเรือบินดิ ทุกคน นี่นะ อยู่มอๆนี่ มามามาทุกคน
ไม่นั้น
มาฮอดมื้อนี้ก็พากันลุยมื้อนี้เลย ไปก็ให้มัน พอได้แกงเด้อบ่แก่เด้อ
อันน่ะ แบนน้ำมาใส่ถุง
ที่ท่านมาปานเบาโอเม็ด
โอ้คือสิหมานอยู่เนาะนี่
แต่มือเข้าไป
บ่อยู่ละ
ของเขาเลยสั้นนี่พูดเลย
พี่
เอาของเก่าก็ยังอยู่เนี่ยทีมละ
คุณนะยาย พูดเด้
พูดหลายของอยู่พุ่น
มึงมาฮอต
ก็เอาของอื่นมาของบักเวียงคือว่าเป็นนั่นนะ
มาฝึกผมอยู่ข้างร้อยเจ็ดนี่โอเคเลยมึงได้โทร มันได้โทรหามึงบ่ ขณะตัวมันกินอยู่ห้องบ้วนฮะแล้วกูไปหาปาล์มช่วยออด จังน้อย
แต่ละจักน้อยว่าซั่น
จังน้อยมา
<laughs>
มาแล้วจังจะต่อใส่สิ่งสูงนะ
โอ้เสื้อบ่สู่ เอาเอาเอาทีมงาน กำลังสิออกเดินทางทุกคนเอ้ย เบิ่งไหม ทุกคน โอ้ ซุมพ่อลูกพ่อเมีย ไปพุ่นก็มีมาพี่ก็หลาย <laughs> เกินว่าหน้าแห้วหน้าเล่หน้าดำเนาะ <laughs> บางท่านเป็นคือเขาละตี้แล้วนี่เป็นละวะคือว่าเห็นไปกินเหล้ากินเบียร์อยู่
ตัวหนึ่ง
<laughs> เออ
ตัวนั้นเนี่ยเมียเมียจะ
เออ
หนีป้าเลย
โอ้
เฮีย
เห็นเห็นลงคลิปอยู่อ่ะ <laughs>
ตัวนี้
มาได้ไปแล้วก็ไปจ้าได้แล้วนี่เนาะรุ่นนี้
ว่าแท้คนดีเนาะพักก็พักตัว
เออ เฮ้อปอโถบ่ฮอดปีซะนี่ว่ามีต้นหมากนี่บักใหญ่อยู่นี่แหละฮะ หมากตะกบนี่น่ะ บ่ฮอดปีนะ
ก็จะไปกับซ้ำนี่
โอ้ยว่าเนาะ ปอทุกคน
ไปแถวซ้ำงาแถวตัด
เออ มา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 ทุกคน เดี๋ยวออกเดินทางพ่อกันไหมในคลิปหน้ากันแล้วกันซะนะ